สวัสดีครับ ผม jam aromdee นะครับ วันนี้ก็วันที่ 7 เดือน 6 2564 ก็เมื่อวานได้ฝนมาหน่อยนึงครับ วันนี้ก็เลยเข้าสวนกัน ก็ฤดูฝนมาแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับว่ากล้วยมันต้องตัดแต่งกอครับกอมันต้องสะอาดนะเราจะปล่อยรกปล่อยให้โพรงไม่ได้นะครับ เดี๋ยวหนอนกอเดี๋ยวอะไรตัวอะไรมันจะเข้าไป เพราะฉะนั้นถมโคนก็เอาดินถมโคนสังเกตไหมครับผมเอาดินถมโคนหมดแล้วไม่ได้ถมเฉพาะข้างนอกนะครับ ถ้าผ่าเข้าไปถมข้างในได้แบบนี้ครับก็ถมแบบนี้เลยนะครับ ต้นกลางเอาออกซะที่มันเป็นโพรงที่มันเป็นต้นแม่ และเอาดินถมเข้าไปครับ มันจะอยู่ต่อได้อีก จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับข้างกลางๆเนี่ยมันจะเป็นโพรง เพราะฉะนั้นทั้งกลางๆเราก็เอาออกมาซะแล้วก็เอาดินใส่เข้าไป เพราะฉะนั้นหน่อที่ขึ้นมาใหม่มันจะอยู่ได้อีกหลายปีครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะที่ผมทำ นะฮะเสร็จแล้วหน่อมันก็จะหน่อลึกๆมันก็จะแทงขึ้นมา ครับแต่อันนี้ยังไม่ได้ทำมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ครับอันนี้เพิ่งคุยออกแต่ยังไม่ได้เอาดินกลบ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาหน่อเอาโคนเก่าๆเอาออก ครับแล้วก็เอาออกบ้างครับแล้วก็ขุดดินใส่เข้าไปเหยียบให้แน่น ครับกล้วยที่หมดอายุมันก็จะได้อีกหลายปี เพราะฉะนั้นกล้วยที่สวนนี้จึงมีอายุแต่ละกอนะครับจึงมีอายุ6 ปี 7 ปีครับบางทีไม่ได้รื้อเลย เพราะว่า ถ้าอย่างสภาพเนี้ย มันกอมันต่ำแต่ถ้าเราจะให้มันสวยๆก็คือเอาจอบมาถากครับถากให้มันติดดินเลย เสร็จแล้วหน่อที่มันแทงขึ้นมาในเมื่อข้างล่างข้างบนมันไม่มีแล้วเนี่ย มันจะกลับไปแทงข้างล่างครับแล้วม้วนขึ้นมา มันก็จะทำให้โคนลึกเหมือนเดิมครับประมาณนั้น ส่วนอันไหนที่คิดว่าเราจะปลูกก็ปลูกเพิ่มสมมติว่าเราเตรียมจะลุกอเนี้ยเราก็ปลูกเพิ่มไปครับแบบนี้ นี่ครับทำให้ลำมันก็จะมีรายได้ตลอดทั้งปี ประมาณนี้เลยครับผมไม่ได้เอาขากล้องไม่ได้เอาสายไม้มา ก็เลยต้องคุยกันประมาณเนี้ย ถามว่าอักกล้วยที่มันอายุ 6-7 ปี ครับแต่ถ้าเราบริหารดีๆ โคนมันจะลึกอยู่ตลอดเวลา เนี่ยรอยที่ผมเอาดินขึ้นไปถม ฮะมันจะหมดอายุละเราก็เริ่มถมเข้าไปใหม่ พอเริ่มถมปุ๊บพอเราตัดต้นนี้ปุ๊บเราจะถากโคน ครับมันก็จะอยู่ได้อีกหลายปี นะครับ 6-7 ปีก่อกล้วย ถ้าเราบริหารจัดการดีๆครับมันก็จะใหญ่ประมาณนี้มันก็จะได้เยอะนะคือประเด็นสำคัญคือเราไม่ต้องปลูกใหม่นะ เราไม่ต้องปลูกใหม่มันก็จะให้ผลผลิตเดี๋ยวเรามีตลอดทั้งปี ครับแต่ถ้าเรามัวไปเฮ้ยเดี๋ยวลูกปลูกใหม่ง่ายกว่า พอง่ายกว่ารายได้เรามันจะขาดไง เนี่ยฮะ กล้วย 6-7 ปีนะครับแปลงนี่ โคนมันลอยหมดละ แต่เพราะว่าผมถมเรื่อยไงเอาจอบขุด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 ออกแล้วก็เอาดินใส่เข้าไปมันก็ไม่โพรงไม่เน่า ไม่เกิดโรคโคนเน่า ดินเต็ม ครับมันก็ได้เครือสวยๆอันๆแบบนี้เลยฮะ ทั้งสวนนะครับแต่ตอนนี้อย่างนี้อยากเราก็มีปลูกแซมนะ ถามว่าตรงไหนที่มันห่างไปแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะปลูกครับผม ก็เนี่ยฮะอันไหนหน่อแยกได้อันนี้แยกหน่อไว้แล้ว คือกอเนี่ยหน่อมันเยอะเสียดายมัน ก็เดี๋ยวขุดไปแล้วเอาไปปลูก ครับที่ผมจะพามาดูก็จะเป็นตรงนี้มากกว่า เดี๋ยวนะ สวนมันก็แน่น ครับอันนี้เป็นกล้วยพระเทพ นะครับอันนี้แปลงนี้ต้องขยายกล้วยพระเทพออกมา ขยายกล้วยพระเทพออกมาอีกแปลงนึงครับ กล้วยพระเทพกล้วยพระราชทานเพราะว่ามันไม่พอเมื่อมันไม่พอเราก็ ต้องขยายออกมาปีนี้ก็น่าจะขยายออกมาประมาณ50กอ ครับพยายามเอาน้ำว้าออกเพราะว่าส่วนโซนนี้จะได้เป็นพระเทพอย่างเดียว ก็ตัดน้ำว้าออกน้ำว้าคือมันหมดอายุแล้วไงน่า ตรงนี้น่าจะ8 ปีแล้วมั้งกอพวกนี้ครับโคนมันสูงมากแล้ว ก็เอาน้ำว้าออกบางส่วนแล้วก็เอากล้วยพระเทพมาปลูก ครับแต่หน้านี้หน้าฝนครับไม่ต้องหน้านี้หน้าฝนฝนตกก็คือไม่ต้องเอาเง่าฝังดินละ คือฝนมันตกลงมามันสามารถที่จะทำให้ดินเนี่ย รัดต้นกล้วยได้เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ต้องเอา เง่าฝังดินครับ แต่ถ้าเป็นหน้าแล้งต้องเอาเง่าฝังดินเพื่อไม่ให้แดดมันเผาไปกินครับก็ประมาณนี้ นะครับก็อันนี้จะเป็นกล้วยพระเทศทั้งหมดและส่วนนี้ ส่วนทางท้ายจะมีกล้วยอินเดียอยู่หน่อยนึงอันนั้นเก็บไว้เป็นทำพันธุ์ ครับ อาชีพสวนกล้วยครับถ้าทำให้ดีบริหารจัดการให้ครบวงจร อย่างไหนก็อยู่ได้นะผมก็บอกผมก็ทำแต่สวนกล้วยนี่เนาะ แต่ว่าผมขายทุกชิ้นส่วนของกล้วย ใครสั่งอะไรมาขายหมด ครับมันก็เลยมีรายได้ตลอด ส่วนนี้จะเป็น นะครับก่อนที่7 ปีแต่7 ปี ผมก็เตรียมลุไง เพราะรอบๆนี้ผมลุออกที่เกือบหมดละเหลือกอนี้อย่างเดียวที่เป็นกล้วยน้ำว้า ครับแล้วกอเดียวที่เป็นกล้วยน้ำว้า คือตรงนี้ดังนั้นทั้งเป็นหักมุกหมดแล้ว รอบนี้จะเป็นหักมุกครับก็เห็นว่ากอนี้เอาไว้แยกหน่อไง เอาไว้แยกหน่อก็เลยเอาไว้ก่อน ครับมันก็ออกเครือมา อันนี้ขุดหน่อจนแหลกลานไปหมดแต่ผมเสริมแล้วนะคือกอเนี้ยมันน่าจะประมาณ 5-6 ปีมาแล้วแต่ก็ปลูกใหม่ๆ ครับ อันนี้มันพอผม ถมเดี๋ยวนะ พอมันลอยปุ๊บผมก็ถมดินขุดขึ้นไปขุดขึ้นไปทุกปีแต่ไม่เยอะไง ถมทีละหน่อยเพื่อให้มันออกหน่อ พอมันออกหน่อมาได้เราก็เอาขยายต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆไปถึงได้เต็มสวนนี่ไง ครับนะฮะอันนี้สมมุติว่ามันหมดอายุ เอาที่ปลูกใหม่พวกนี้มันก็จะโตขึ้นมาทดแทนพอดี เราก็จะกระจายดินจากตรงนี้เอามาถมตรงนี้แทนอะไรประมาณเนี้ยครับ สังเกตว่ากอเนี่ยมันจะเป็นโคนสูงหมดแล้วจะเป็นขึ้นโคกหมดละ กอพวกนี้ขึ้นโคกหมดแสดงว่าผมขุดเป็นมันนานแล้วไง ในส่วนนี้ก็จะเป็นกล้วยอะไรนะ กล้วยพระเทพกล้วยพระราชทานครับอันนี้ปลูกใหม่ อันนี้ปลูกใหม่ปลูกรอไว้แต่พวกเนี้ยที่มันเป็นโคนนะ ก็คือ มันถูกถากหน่อไง ขุดหน่อเอาไปขายเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็เอาไปปลูกบ้างเอาไปขายบ้างครับคือผมเนี่ยขายหนึ่งหน่อปลูกหนึ่งหน่อ มันก็จะเป็นประมาณเนี้ยฮะเห็นไหมฮะ เนี่ยฮะ แต่ถ้าเรา สมมุติอย่างเงี้ยถ้าเราตัดต้นออกเนี่ยตัดต้นออกไปแล้วนะสมมุติว่าเรา ตัดเครือออกไปแล้วนะฮะ ตัดเครือออกไปแล้วเนี่ยแล้วเราถากลงไปเลยนะ ถากให้เสมอดินเลยครับ โคกเครื่องเนี่ยถากออกให้หมด นะครับมันก็จะมีหน่อ ที่ไกลแม่ออกมาคือหน่อลึกๆไงถ้าเราถากบนสูงแต่ถ้าเราถากขุดขุดขุดแล้วถากไป หน่อมันจะลึกเหมือนเดิมครับนั่นแหละฮะที่ผมทำ มันก็เลยไม่จำเป็นต้องปลูกบ่อย นี่ฮะอันนี้ก็คือ อันเนี้ยจริงๆแล้วผมจะเอาเครือทิ้งแล้ว เพราะว่าหลุมมันหมดแล้วไง เดี๋ยวตัดเครือทิ้งแล้วก็ถากหน่อถากโคนออกมา ถากโคนออกมาแล้วก็หน่อที่เกิดใหม่มันก็จะได้อยู่ลึก จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ ส่วนที่ปลูกทดแทนมันก็จะค่อยๆโตขึ้นมาโตขึ้นมาครับ คือบริหารสวนกล้วยถ้าเราทำให้ถูกต้อง แล้วก็คิดวางแผนดีๆมันก็ไม่ต้องปลูกบ่อยแล้วครับผมก็ไม่จะบอกยังไงเนาะ แต่ว่าถามว่าเราอยู่ผมเนี่ยปลดหนี้ จน ปลดหนี้หลักล้าน2 ล้านนะ ผมเป็นหนี้ถูกธนาคารกรุงไทยเนี่ย ฟ้องขายทอดตลาดแล้วครับ ผมก็ยังเอาตัวรอดมาได้ ประกาศขายที่ขายบ้านของผมเอาไปทอดตลาด ก็คือไม่มีเงินให้เขาเขาก็ประมาณนั้นนะครับ และจากวันนั้นผมก็สู้ดิ้นรนมา ก็จนกระทั่งอยู่กับกล้วยเนี่ยครับ อยู่กับกล้วยเนี่ยจนกระทั่งได้ ตอนนี้ถ้าถามว่าเป็นหนี้ไหมไม่กี่หมื่นแล้วครับ ซื้อที่มั่งซื้อบ้านมั่งคือถามว่าถ้าเราใช้หนี้ตูมเดียวหมดมันก็หมดไง แต่เราต้องไปซื้อที่ซื้อบ้านไว้เพื่อความมั่นคง ผมก็ทำบ้านมั่งซื้อที่ดินทีละคือไม่ได้ซื้อเยอะไงเพราะว่าเรา เกษตรกรจะซื้อทีละเยอะมันไม่มีครับถึง30 ตารางวา50 ตารางวาซื้อก็ขายครับถ้ามากกว่านั้นเราก็ไม่มี อันนั้นมิมเยอะนะครับมิมผมก็ปล่อยมัน เนี่ยส่วนนี้ตอนนี้จะเป็นกล้วยอะไรนะ กล้วยหอมครับ ผมจะมีทุกอย่างครับที่เนี่ย เนี่ยครับกล้วยหอม กล้วยหินก็อยู่ด้านหลังนะกล้วยหินอยู่ด้านหลังเลยเพราะว่า มีอีกสารพัดกล้วยที่อยู่แถวๆเนี่ยครับ นี่ก็มาขุดไปเมื่อเช้า นะผมกำลังบอกว่าผมอยู่ได้เพราะกล้วยเพราะฉะนั้น บริหารจัดการให้ดีครับมันก็อยู่ได้ทั้งนั้น ไม่ว่าทำเกษตรไม่ว่าอาชีพอะไรครับ อันนี้เป็นเล็บมือนาง แยกออกมาขยาย เพราะว่ามันไปหลบอยู่ <laughs> ไปหลบอยู่กับต้นไม้ใหญ่ๆไม่ไหวครับมันบังแดดหมด ก็เลยแยกออกมาเนี่ยครับแยกออกมา อันนี้จะเป็นกล้วยอันนี้กล้วยหมูอันนี้จะเป็นกล้วยหิน ส่วนนี้จะเป็นโซนกล้วยหินครับแต่กล้วยหินผมก็ไม่ได้ขายหน่อนะคือมันน้อยไง มันยังไม่พอมีอยู่10 กว่ากออย่างเงี้ยมันยังขายไม่พอก็พยายามขุดพยายามแยก ออกไปแต่ผมเสียดายกล้วยตานีดำนะเพราะว่ามันตายหมดไง มันตายหมด ครับเพราะฉะนั้นหน้าแล้งหน้าฝนมาแล้วนะครับไม่ต้องปลูกกล้วยใหม่ ไม่ต้องลุกล้วยเก่าครับ เนี่ยครับ จากกอเดียวก็ขยายมันออกเป็น2 กอ 3 กอครับข้างในนี่ผมเอาดินโถมหมดแล้วเนี่ยฮะดินโถมหมดแล้ว ก็อันไหนเป็นซากเน่าเป็นอะไรต่ออะไรก็ตัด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  ต้นนี้ที่จริงควรจะตัดนะต้นนี้ เพราะต้นมันเล็กนะต้นมันเล็ก แต่ยังคงผมตัดเนี่ยไว้ผมตัดกองกองไว้เนี่ย ไม่จำเป็นต้องเอาไว้เยอะครับ ต้นนี้ควรตัดนะต้นนี้เพราะว่าต้นมันเล็กยังไงก็เครือไม่ใหญ่ ครับถ้าเกิดว่าหน่อจะเยอะก็เตรียมขุดไปขยายต่อไปครับ ครับมาให้ดูว่าถึงเวลาที่เราทำงานมันก็ต้องทำถึงเวลาที่เราคุยเล่นคุยโม้ เฮ้ยเราได้เท่านั้นเราได้เท่านี้เราได้จริงๆไง แต่ถึงเวลาที่เหนื่อยเนี่ยบางทีเราก็ไม่ได้ถ่ายแล้วครับ ว่าเราทำงานเนี่ยมันเหนื่อยขนาดไหน ผมมาตอนนี้จริงๆแล้วตอนนี้เวลาน่าจะประมาณบ่าย 2นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะเห็นฝนมันจะตกก็เลยรีบเข้าสวนเอามาปลูกมาขยายเพิ่มพอปลูกเสร็จปุ๊บฝนลงมามันก็เหมือนรดน้ำแล้วดินมันจะรัด ครับอันนี้ส่วนนี้จะเป็นมีคาเวนดิชอยู่บ้านนะ แถวนี้จะเป็นคาเวนดิชนิดหน่อยแล้วก็ตรงนู้นเป็นกล้วยพระเทพ ครับเราเอาน้ำว้าออกให้หมด แล้วขุดหน่อเอาไปปลูกใหม่ มันก็จะทำให้ เรามีรายได้ตลอดทั้งปีทั้งชาติ ก็คือขุดไปปลูกไปขายไปขายส่วนไหนเสียแล้วก็ซ่อมเอา ครับ คือไม่ใช่รอจะลุทีเดียวทะลุทีเดียวโอ้ยุงกัด ถ้าเราจะลุทีเดียวเลยเนี่ยเราจะขาดรายได้เลยไง เพราะฉะนั้นต้องค่อยๆทำทีละนิดทีละหน่อยต้นไหนตายก็ซ่อมไปแปลงไป นั่นแหละครับถึงจะทำให้เกษตรกรมีรายได้ทั้งปีแบบว่า ไม่ต้องไปกู้เขามากิน โอเคเนาะ เนี่ยเหนื่อยนะครับไม่ใช่ว่าไม่เหนื่อยผมใช้จอบทั้งนั้นเนี่ยพอรถเข้าไม่ได้ก็ต้องใช้จอบ โอเคครับ เดี๋ยวว่าจะสอยเครือนี้ไป เนาะสู้กันต่อไปครับสำหรับชาวสวน สวัสดีครับ